ป๊าดพี่น้องเห็ดเผิ้งเฒ่า เฮาโอ้ยเห็ดเผิ้งเฒ่า มื้อนี้เฮาบ่ได้ตั้งใจสิมาป่า พอดีอันพ่อใหญ่ซื้ออันของสิมาอันเฮ็ดเฮือนแล้ว แล้วก็เลยชวนลาวเขาออกมา พี่ป๊าดเห็ดเผิ้งเฒ่า โอ้ยเฒ่าถิ่มเบิด เป็นหอมมิ่งอ้อยเลีย เฒ่าถิ่มเบิดเฒ่าถิ่มเบิดเสียดายเสียดาย เบิ่งดอกนี้กันนะ เอ้ย ดอกนี้ก็ดี เฮาสิเก็บไปไว้ถ้ากินนะคะเฮาบ่ได้เก็บเน้นเก็บขายมื้อนี้ มามามาเขาเจ้ามาเก็บก่อนเฮา แต่ว่าเขาเจ้ายังถิ่มไว้ให้เฮาอยู่พี่น้อง มาจ้าเก็บเห็ดนำกันเก็บเห็ดมันปู อึบ ช่วงนี้บ่ได้ลง ปีนี้บ่ได้ลงคลิปสม่ำเสมอเลยพี่น้อง คลิปเห็ดเรือบ่ปัง เพราะว่าเฮา ถ่ายก็จักจั่งใดบ่มีกะจิตกะใจถ่าย ก็เลยส่ายหน้าส่ายหลัง อีกอย่างงาน อยู่เฮือนพ่อใหญ่เลางานหลายปีนี้ เฮ็ดนำเฮือน ก็เลยบ่ค่อยมีเวลาได้เข้าปงเข้าป่า พี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆจ้า ก็เป็นแถวบรุมหมด
Mm.
สกุกบรุมหมด
Ja, det är precis vad det är.
ดอกไม้ป่าเรื่องเออเฮ้อ เอ้ยยุ่ง พี่น้อง เห็ดดิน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 บ้านเฮา ค่ะ โอ้ยว่าไงพุ่นน่ะ เห็ดดินออกเป็นหมู่ แกงกระแสบแม่นบ่ค่ะ เห็ดดินจ้าเห็ดดินเห็ดดินที่ทางผีก็มี เห็ดดินบ้านเรา มามาเก็บเห็ดมาเก็บเห็ด เก็บเห็ดดินด้วยนะจ๊ะ เห็ดดิน เก็บเห็ดดินไปแกง แซ่บๆด้วยนี่กรุบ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  เฮ้ เฮ้ยโอ้ย บ่ตื่นเด้อขวัญเอ้ยฟัว ฟัว เฮ้ยฟัว พี่น้องเฮ้ แซ่บ กรุบกรุบเลยพี่ก็มีพี่พี่พี่นิดหน่อยพี่ โอ้ยข้างใน อุ้ยพี่น้องจ้า วันนี้มา ป่านี่บ่ได้มาโดนละ ป่าบ่ได้มาโดน อันนี้ป่าใกล้บ้านคือกันนะคะ บ่ได้มาโดนละ เห็ดเผิ้งหลายหลาย แต่ว่าเห็ดเหลืองบ่มีคนมาเก็บละ เพราะว่าเฮาหลายป่าโพด มื้อนี้ก็บ่ได้ตั้งใจสิมาป่าเด้อพี่น้อง เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังแล้ว พ่อใหญ่ไปซื้อของมาเฮ็ดงานแล้ว แล้วก็ไป ข้อยอยากเข้าป่าซั่นดอก ลาวก็เลยพามา วิ่งอ้อยเลีย สิเอาอันยากันยุงให้พ่อใหญ่ก็เลยเห็นเห็ดเผิ้ง ดอกงามๆ เดี๋ยวสาวสกลสิพาไปเบิ่งเห็ดสาหร่าย
Fint.
อันนี้ที่เขาบอกว่าเห็ดสาหร่าย หลายหลายกอใหญ่ๆ พุ้นกอหนึ่ง อันนี้นั่น
Vill du ha?
อ๋อ อ๋อ บางคนก็กินนะคะนี่ แต่เราไม่กล้าเก็บ มันมีสองดาวเอง สาวสกลบ่กิน เห็ดเผิ้งหลายเน่าถิ่มเบิดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ตั้งใจสิไปป่าไกลบ้าน บ่ได้ไปซ้ำ อุตส่าห์นึ่งข้าวไว้ โอ้ย มื้อนี้บ่มีเห็ดเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าบ่ได้ไปป่าไกล ตั้งใจสิไป ข้อยบ่นึ่งข้าวเฮ็ดอิหยังไว้ พ่อใหญ่ว่าตื่นเช้ามาแบบบ่ต้องไปเนาะ อัน ฉันอยากไปซื้ออันไม้มาเฮ็ดเฮือนให้มันแล้วพะนะ ก็เลยบ่ได้เข้าป่า บ่ได้ซื้อแล้ว แล้วก็เลยชวนลาวออกมาย่าง ก็เลยมาย่างเบิ่งสำรวจป่าใกล้ๆ บ้าน พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ แต่ฮอยสัตว์ ฮอยสัตว์ ฮอยหมูป่า ฮอยกวาง ฮอยมด มื้อนี้สิพาเก็บเห็ดเบิดหลากหลายชนิด เอ้ย เห็ดเผิ้งขาลาย สาวสกลสิเก็บไปลวกไว้ก่อน อันนี้คือเห็ดปวกฝรั่ง ปิ้งตำแจ่วแซ่บๆ คนเฒ่าบ่ล่ะวะ เห็ดปวกฝรั่ง โอ้ย เห็ดเผิ้งบานเบิดพี่น้องเอ้ย เห็ด พี่น้อง พี่น้องจ้า โอ้โห โห โห มาแล้ว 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 ความจุนบอกกะ
Ah, fint
เฮ้ย พี่น้อง มาแล้ว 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 เฮ้ย มา มา มาเก็บ มาเก็บ
Inte så blöta heller utan vi
Nej.
har hunnit torka upp lite grann. Perfekt.
Vi får se nere om de kommer.
Ja, precis, precis. Och det här verkar lovande.
Oj, gå sönder.
Försiktig, försiktig. Plockar.
Åh.
Inte plocka sönder dem.
Åh. Oj.
Inte rafsa och böka. Ta försiktigt.
De är rätta att gå sönder.
Ja, ta för bråttom.
De är inte starka ben. Inte tjock. Det är tjock men de är inte. De är lätta att gå sönder.
Lite bensköra.
Mm.
Som gamla tanter blir. Ja, det här var ett fint ställe det. Kolla, kolla till slut. Så titta, titta.
โอ๊ยยุง
Ja. De är jiddriga. Människoblod.
อืม
Godis. Lördagsgodis.
Titta på film där ikväll.
Mm. Ledig imorgon eller?
Hon ledig imorgon.
Ja, perfekt.
Hon sa hon ska träffa kompisar, säger hon. Men jag är inte säker.
Idag?
Imorgon eller
Jaha.
hon sa nästa hon ledig, säger hon. Men
Ja.
vi får se vad hon säger.
Ja. Ja.
Gamla kompis som de har i praktik tillsammans i
Näsby park?
nej, från band eller från band och Robert Bo. Gamla kompis. <clears throat> Dagis. Patrik
Jaha.
Dagis skola.
Okej.
Hon sa gamla kompis, säger hon.
Mm. Mm.
Många kompisar frågar när vi ska träffa, när du ledig. För
Mm. Mm.
de inte jobbar va.
Nej, precis, det är så. Nej, otroligt bra att hon fixade jobb.
Mm.
พ่อใหญ่พ้อหลายแท้พี่น้อง สาวสกลบอกเก็บหม่องนี้ก่อนจั่งสิไป โอ้ย มีขากล้อง สาวสกลสั่งของเล่นมาใหม่ <coughs> แต่ถ้าเบิ่งว่ามันสิโอเคบ่ เฮาสิได้บ่ต้องถือขากล้อง เขาบอกว่ารอประมาณ 10 ถึง 13 วันว่าซั่น ทำการพุ้นนะ ถ้าเบิ่งสิ้นเดือนพุ้นนะ โอ้ย ช่วงมาลดราคาก็เลยซื้อ เฮาสิได้บ่ต้องถือขากล้องแหมพี่น้อง พี่น้องเบิ่งดอกไม้ Blommor eller ทอง Gul ทอง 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 ทองอยู่ในป่าพุ้นนะ พุ้นนะ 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 ทองอยู่ในป่าจ้า เหลืองเออเฮอ พี่น้อง พอ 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 พี่ มา มา มาเก็บ มาเก็บ
Ja. Beautiful.
Kolla här.
อืม
Fin exemplar.
Fin.
Och så älgarna här och bajsar på dem, det är bra.
อืม
Växer det duktigt. Det är bara dubbelt jobb när du gör sådär.
อืม
YouTube, sån här YouTube-plockning. Va?
อืม
Mm. Jag får mig att det var lite längre bort jag hittade också någon gång.
Men det är trattkantarellen som är bäst nere.
Ja, ja.
Bara här och runt här som vi hittar mycket.
Ja.
Men ingen mycket koja växa in här.
Ja, på sina ställen verkar det som det har funnits i alla fall. Det är inte så mycket fina, men det är gamla exemplar så jag vet inte. Snart är det dags för en ny påse.
Mm. Nu är min påse. <clears throat> Plocka in min påse. Jag inte hitta mycket som du.
Rafsa, rafsa. Rivas lite.
Små är gott.
Böka, böka.
นี่กด
Mm. Mm. Jag vill ha små. Oj, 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 det här är kul alltså.
อุ้ย ตีน
Ja.
สีสวย โอ้ย ขากอง สีสวย สีสวย โอ้ย ยุงแล้วว่ายุงว่ะ
Mm.
De inte stora.
Ja, där har du.
พ้อเห็ดเผิ้งสองดอก สวย ยาวขาวดี เน่า Älskling? เอิ้นหาพ่อใหญ่ก่อน เพราะว่าป่านี่เป็นป่ามดกับหมูป่าย้าน ดอกหนาๆพี่น้อง ลูกค้าก็ออเดอร์โอ้ยออเดอร์พะนะขอโทษขออภัยค่ะ ออเดอร์มาหลายเท่ากับบ่ มีเวลาได้ไปเพราะว่าพ่อใหญ่เราเร่งเฮ็ด น้ำเฮือนน้ำซ่านพี่ ปาดมาดอกใหญ่ดอกหนาแท้พุ่นน่ะ เดี๋ยวสิเก็บไปปิ้งตำแจ่วพี่ พี่น่ะ ว้ายแดงใจวาย พี่น้องเอ้ยเห็ดกอยักษ์ มาเก็บเห็ดกอยักษ์ หลายคัก ดอกใหญ่ดอกหนานะคะ ปิ้งตำแจ่ว อ่ะพุ่นน่ะ บ่มีฮอดนอนเจาะเด้อค่ะเด้อพี่ พี่น่ะอุ้ย ดอกใหญ่ดอกบาน พี่น้องตำแจ่วตำแจ่ว เฮ้ เฮ้ย เมียนห่มดัน ถ่ายเอาสีเหลืองก็จะกลายเป็นสีแบบนี้เลยเนาะโทรศัพท์ตัดเองได้อัตโนมัติ สวยงามพี่น้อง กล้องปรับเองนะคะ สีสวย ผึ่งหน่อย เดินกลับแล้วนะจ๊ะ